เฮ้ยเพื่อน
ถ่ายคลิป
เรียกอีกเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีลาย
อันนั้นมันไม่ได้เป็นโรค
มันคงเป็นลายมัน
ม้าหรือละ
เป็นลายของมันใช่ไหม
ม้าลาย พลายพลายพลา
เห็นหน้ามันไหมเห็นหน้ามันไหม
เห็น
อืม
My little My little pony
เออนู่นนู่น
นี่เลย
My little pony
อยู่ข้างใต้ไงไม่เห็น
นี่เลย แต่ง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 
กินอย่างเดียว
แต่ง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 เฮ้ย
นี่
ผีเสื้อ
ไงมาแคะ
ลา
เชตแลนด์มาแคะเชตแลนด์
เนี่ย แค่ดูบนนี้ก็รู้แล้วพลายพลายพลายดีดันไม้ฮะอุ้ย ข้างบนมีอะไรอ่ะ มีขี้เหรอ
มันเดินเลี้ยวกันขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยไหลโดนไหล มันไหลอ่ะ โอ้ยไหล ไหล มันไหลใช่ปะ มันไหลอ่ะ ใช่ปะ มันไหล มันไหลอ่ะเฮ้ย ตกใจ เกือบมือถือตก ขอร้อง ขอให้ฉันเนี่ย นี่นะ โอเค ถ่ายคลิปมา บอกว่าหยุด บอกว่าหยุดหลายครั้งแล้ว
ไม่แน่ใจไม่ก็มีนะไอจีอ่ะ
ไม่เห็น
มี
อ้าวไม่ไปแค่นี้เหรอแต่ทำไมไม่เห็น
ไอมีไอจีมีไอจี
แค่นี้เหรอ
เนี่ยเดินขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีก
มันเหม็นมันเหม็น
มันธรรมชาติไง
กินธรรมชาติแน่ใจนะเดินต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยเดินไป วิ่ง วิ่ง วิ่งซิกมา พลายพลายพลายเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย พลายพลายพลายเฮ้ยพลายพลายพลายเฮ้ย อะไรอ่ะ ไหน
นู่นน่ะ เต็มเลย
เต็มเลยโอ้
ทำไมมีสัตว์ตัวเดียวที่เยอะ
ตัวน้อย
เฮ้ย
มีสัตว์ตัวเดียวที่เยอะคืออะไรวะ
มีควาย
มีควายอยู่กลางใช่ไหมควายไหม
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ตัวนั้นน่ะเหรอ
เขาเหมือนควายอ่ะ
มัน ไอควายหรือเปล่า
ควายอยู่กับกวาง
รู้แล้ว
อืม
นั่นแหละ
ไม่เหมือนเลย
อันนั้นเธอเลย
ทำไมควายเป็นแบบนั้นน่ะ
เธอ เพราะว่าเธอเป็นควาย
อะไรนะ
เพราะว่าแม่เขาไงว่านั่นน่ะเธอเลย
เพราะว่า
ไปต่อ เฮ้ยอ๋อไปต่อเลย
ลูกเราปากร้ายแล้วเนี่ย
ไม่เหมือนควาย
ไป
เราว่าลูกเราปากร้ายแล้ว
ควายมันไม่ใช่แบบ
ไปต่อเลย
ไม่น่าใช่อะพี่โอไม่ใช่ไม่ใช่ควายหรอก
มันไม่ใช่ควายไทยไง
ไปต่อเลย อีโบบาถือเวทีฮาโฮอะไร
อุ้ย ลาย
ไม่มี นั่นน่ะ มีแค่ตูดอ่ะ มันกำลังขี้อยู่
ที่ตูดที่ควาย
ขี้ขี้เตียก
อุ้ย แตะกวาง กวาง
แกงเหนือ
กวาง
โอ้ย มัน มันบอกว่าแกงเหนือ โอ้ย แสดงว่ามันกินได้
แกงเหนือ แกงเหนือตรงเนี้ยมีแกงเหนือ เนี่ย
มาดิ มา มาซัดกัน
โอ้โห โอ้
นั่ง
มาซัดกัน
นั่งกันเป็นนางงามเลยอ่ะ
มาซัด มาซัด
มาพี่ป้าแม่ถ่ายรูปให้มา
เก้ง นี่ไง เก้งเหนือ
ถ่ายคลิปก็พอแล้วนะ
ชื่ออะไรไหม
อยากให้ถ่าย
โอเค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 อะ
อ๋อเอาถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อินเดียเนี่ย ดูอาหารน้ำมอง
พูดด้วยสิ ตัวอะไร
ลูกเขากว้างมันสวยงาม
ตีลังกา
แกงเหนือ
ฮะ
เก้ง
แกงเหนือ
แกงเนื้อ
เก้งเหนือ
แกงเหนือ
ดูตรงไหนกันเนี่ย
เก้งเหนือ
ระวังนะแกงเหนือนี่คุณแกง
อ๋อ อ๋ออ่านตรงนี้แกงเนื้อ
เก้งเออ เก้งเหนือ
พูดสิตัวอะไรนะ
ตัวนี้คือแก้เอ่ยแกงเหนือเออ
เก้งอ่าเก้งเหนือ
แกงเหนือ
ถ้าแกงเหนือนี่ฮังเลเลยแหละ
มันกินได้ เพราะว่ามันชื่อว่าเหนือ
ควาย
เอ
มีควาย
อ๋อเพราะว่าชื่อว่า
อ
ควาย
เหนือ